วันนี้ถึงวันเกษียณงานเกรียงศักดิ์ ปุณณิธนผู้ทรงเกียรติ ด้วยความรักและความตั้งใจทำงานด้วยใจให้ทุกคนจำอำลาและอวยพร ขอให้ท่านสุขสันต์ เกษียณนี้เป็นเวลาพักผ่อน ให้มีสุขภาพแข็งแรงยืนยาว ทุกๆวันไปด้วยความสุข วันนี้ถึงวันเกษียณงานเกรียงศักดิ์ ปุณณิธนผู้ทรงเกียรติ ด้วยความรักและความตั้งใจทำงานด้วยใจให้ทุกคนจำอำลาและอวยพร ขอให้ท่านสุขสันต์ เกษียณนี้เป็นเวลาพัก ผ่อน พักผ่อนให้มีสุขภาพแข็งแรงยืนยาว ทุกๆวันไปด้วยความสุข ทุกๆวันไปด้วยความสุข ทุกๆวันเต็มไปด้วยความสุข
ครับสวัสดีครับพี่เกียง ก็ในโอกาสที่พี่เกียงจะเกษียณอายุนะครับก็ ต้อง ขอบคุณพี่เกียงนะครับที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะฮะแล้วก็พี่เกียงเองก็เป็นตัวอย่างในการบริหารงานที่ดีสำหรับผมนะครับเพราะว่ามีมุมมองในการบริหารทางโดยเฉพาะการบริหารคนก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับการดูแลน้องๆนะครับก็ ขอให้พี่เกียงสุขภาพแข็งแรงนะครับเกษียณแล้วก็ ขอให้ มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เกรียงนะครับผมรู้จักกับพี่เกรียงของเรามาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับ พี่เกรียงเนี่ยเป็นคนบุคลิกค่อนข้างดุดันแต่ใจดีนะครับไม่มีน้องๆคนไหนเนี่ยโกรธพี่เกรียงเลยเพราะสิ่งที่พี่เกรียงทำเนี่ยก็มุ่งให้น้องๆได้มีการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เกรียงนะครับที่ผ่านมาพี่เกรียงช่วยพัฒนาคนในระบบส่ง นะครับของพวกเราเนี่ยโดยผ่านโรงเรียนช่างสายนะครับก็ทำให้ระบบส่งของกฟผ.เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีการพัฒนาไปในทางที่ดีนะครับก็ เป็นสิ่งดีๆที่พี่เกรียงมอบให้กับน้องๆทุกคนนะครับก็ มาถึงวาระใกล้เกษียณของพี่เกรียงนะครับกระผมก็ขอขอบคุณพี่เกรียงที่ช่วยทำสิ่งต่างๆให้กฟผ.และขอให้พี่เกรียงมีความสุขกายนะครับสุขใจสุขภาพแข็งแรงและคงใช้ชีวิตวัยเกษียณเนี่ยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขและอบอุ่นตลอดไปครับขอขอบคุณครับ
ขอให้ท่านสุขสันต์
ขอให้ฝ่ายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ
ปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ
การที่มีผู้บังคับบัญชาแบบพี่เกียง ในที่ทำงานแห่งนี้ ถือว่า เป็นของขวัญอันล้ำค่า ขอขอบคุณ สำหรับ คำแนะนำ โอกาส และการสนับสนุน ให้พี่รักษาสุขภาพนะครับ รักพี่มากๆครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแผนกบุคคลค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่เกียงที่ใจดีแล้วก็เอ็นดูสนับสนุนพวกเราเสมอมานะคะ พวกเราแผนกบุคคลนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่เกียงนะคะ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เกษียณไปแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ พวกเราจะคิดถึงพี่เกียงค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ถึงวัน
สวัสดีครับ ก็ พี่เกียงนะครับในโอกาสที่พี่เกียงจะเกษียณอายุการทำงานนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เกียงนะครับที่ดูแลพวกเราน้องๆชาวกองบริหารเป็นอย่างดีนะครับ ได้รับความช่วยเหลือจากพี่เกียงอยู่เสมอนะครับพี่เกียงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายที่เป็นกันเองนะครับแล้วก็ ให้ความใส่ใจกับน้องๆทุกคนนะครับก็ในโอกาสที่พี่เกียงจะเกษียณนะครับก็ ขอให้พี่เกียงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีอะไรให้พวกเราพอที่จะดูแลพี่เกียงได้บ้างก็แวะเข้ามาได้เสมอนะครับ ถึงจะเกษียณไปจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายนะครับพี่เกียงก็ยังเป็นพี่เกียงของน้องๆชาวกองบริหารเสมอนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เกียงครับ กับผมในตัวแทนของแผนกธุรการและบริการขอขอบคุณนะครับพี่เกียงที่อยู่ดูแลพวกเรามาตลอดนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่เกียงเคารพศรัทธานะครับได้โปรดปกปักอภิบาลรักษา พี่เกียงนะครับ ของพวกเราให้มีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ เกษียณสุขครับฝ่าย
สวัสดีครับพี่เกียงก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้พี่เกียงมาเป็นหัวหน้านะครับ มาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาแค่ 2 ปี แต่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ก็ฝ่ายเป็นกันเองนะครับ ก็เวลามีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้ตลอดนะครับ ก็อย่างที่เคยทำงานผ่านมาก็งานCSR บางทีติดปัญหามีประเด็นอะไรก็เข้าไปหาฝ่ายได้ตลอดนะครับ ก็ฝ่ายเป็นกันเองมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับการแนะนำในการทำงานนะครับ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ว่ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่าย แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ฝ่ายนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ใช้ชีวิตยามเกษียณให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบายครับ
ครับในวาระการเกษียณอายุ ของผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเขตนครหลวง พี่เกรียงศักดิ์บุญยธร ผมในนามแผนกจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุ มีความประทับใจในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของพี่เกียง ไม่ว่าจะเป็นระหว่างบุคคล ระหว่างหน่วยงาน ทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งช่วยให้เรา แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ผมคงคิดถึงความสามารถนี้ของพี่เกียงอย่างมาก ท้ายนี้ พวกเราขอให้พี่เกียงมีความสุขตลอดไป
ความตั้งใจและความพยายามท่านทำงานด้วยใจที่ไม่เคยหยุดพัก เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในทุกๆวันที่ผ่านไป ช่วยพุทธขจรวันนี้ผู้ช่วยสามารถถอนสาย มาร่วมอำลาและอวยพรขอให้ท่านสุขสันต์เกษียณนี้เป็นเวลาพักผ่อนให้มีสุขภาพ
โชคดีในวันเกษียณนะคะ รักและคิดถึงค่ะ I love you.
ครับผมแม็กนะครับ ดีใจครับที่ได้ขับรถ VIP ให้ฝ่ายครับ และฝ่ายเป็นคนกันเองมากครับ ไม่ถือเนื้อถือตัวครับ
ก็ตามนั้นนะครับก็ฝ่ายสบายๆครับไปไหนก็แกก็ ไม่มีอะไรสบายๆครับ
บ๊ายบาย love ฝ่ายครับ
ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
นะครับสุขภาพแข็งแรงครับ นะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวัน ตายเธอคือสุดท้าย ทั้งชีวิต และหัวใจ
จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิม รักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิต
ครับสวัสดีพี่เกียงนะครับ เราก็รู้จักกันมานานนะครับ ก็ใน อนาคตที่ต้องเกษียณอายุราชการนี้ก็เป็นห่วงพี่ในเรื่องสุขภาพ นะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ให้ ผมทั้งความรู้ และก็การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อทีมงานของกบหลนะครับ เราจะไม่ลืมสิ่งนี้เลยนะครับ จะใช้บริการยังไงขอยินดีรับใช้ตลอดนะครับพี่ให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจ มันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวัน ตาย เธอคือสุดท้าย ทั้งชีวิต และหัวใจ